ข้ามจากบอลของอังกฤษมาดูบอลของสเปนมีนักเตะคนหนึ่งน่าสนใจมากชื่อว่าเอนโซ เฟอร์นันเดส เขาเป็นลูกชายของซินดีนซีดานนะครับซีดานถ้าเกิดจำได้หัวละล้านเป็นตำนานฝรั่งเศสตอนนี้เป็นผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดเอนโซไม่ใช้นามสกุลซีดานครับเพราะไม่ต้องการให้คนมาเหมือนกับเอาใจเขาเพราะเขาเป็นลูกซีดานใช้นามสกุลคุณแม่นะครับแต่มาวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์คุณพ่อซีดานส่งลูกชายเอนโซลงสนามในนามของผู้เล่นชุดใหญ่เรอัลมาดริดและเอนโซจะฟอร์มเหมือนกับซีดานหรือไม่เอนโซอายุแค่ยี่สิบเอ็ดนะครับบอลของสเปนเนี่ยเขาเล่นกันสองนัดคือนัดแรกเนี่ยเรอัลมาดริดบุกไปชนะมาแล้ว เจ็ดหนึ่ง เกมนี้ชิวๆแต่ว่ามาดูคนที่ชื่อเอนโซลูกของซีดานครับ
Levels is Cultural Leonesa playing the third tier of Spanish football, the Segunda B.
เกม นี้เริ่มมาแค่ สิบแปดวิครับ
That's a poor giveaway at the back and an early chance for Real Madrid.
ทีม เยือน ซึ่งอยู่ในดิวิชั่นสา มนี่ลั่นนะฮะ ก็เลยโดนทาง
Point blank and finished brilliantly by Mariano.
ด้านของมาริอาโนดิอาสกอง หน้า
Seconds in, twenty-three.
จากโดมินิกันยิงเข้าไปครับ แล้วก็ก่อนจบครึ่งแรกสี่นาทีนะครับ
Same ball forward for Mariano!
คนเดิมครับดิอาส
And he made no mistake this time.
เบิ้ล เข้าไปรุนแรง
It's right into the top corner.
สองศูนย์นะครับ
It's three for Real Madrid.
แต่สามนาทีถัดมาเดี๋ยวคุณผู้ชม
This is a magnificent goal.
ดูนะทีมเล็กๆทีม
This is top class, people.
เล็กๆเจอกับทีมใหญ่ๆเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียครับ
They had forward, but bypassing them all together.
ลูกนี้ขอตั้งชื่อ
The ball delivered to the back post.
ว่า ปืน ใหญ่
It's there for Gallar.
จัดไป ส่องไกลฮะไกลแค่ไหนคุณผู้ชมดู
Alex Gallar.
ครับ
Target, but it was blocked.
เยรายกอนซาเลสซัดเข้าไปนะครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสาม
As they forward,
แต่ว่าไฮไลท์คือนี่คุณผู้ชมครับ ดูนักเตะเบอร์ยี่สิบเก้าให้ดีครับ
Cultural Leonesa. Ancelotti was fired
นี่คือลูกชายของผู้จัดการทีมนะครับเอนโซ
after winning La Decima. Enzo!
เฟอร์นันเดสครับ นี่แหละครับ
Enzo Zidane is on the board for Real Madrid.
ลูกชายของซินดีนซีดานนี่แหละ ครับ
It's Madrid four.
ยิงเข้าไปนะฮะ เกมนี้เรอัลมาดริดชนะ หกหนึ่ง คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวดูหน้าคุณพ่อครับ ลูกยิงเข้าแต่หน้านี่เศร้าเหลือเกินนะฮะเป็นคนเก็บอารมณ์ได้เก่งมากเรอัลมาดริดชนะด้วยสกอร์รวม สิบสามต่อสอง เข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ